สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมวันนี้นะครับเรายังอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินของเราในวันนี้เป็นที่ดินแปลงเล็กนะฮะบนเนื้อที่สี่ไร่สิบเก้าตารางวานะครับต้องบอกว่าแปลงที่ดินนั้นห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเพียงเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของตำบลหนองแกนะครับซึ่งจะมีชุมชนนะครับก็มีอยู่หลายร้อยหลังคาเรือนนะฮะแล้วที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเด่นด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับอย่างทางสาธารณะบริเวณทางด้านหน้านะครับมีความยาวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรบริเวณทางด้านท้ายนะครับก็ติดในส่วนของคลองน้ำใหญ่หรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าคลองพะแวงซึ่งติดทางด้านท้ายยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ดินในเขตอำเภอเมืองนะครับอยากจะปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรมีน้ำใช้ในตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเหมาะเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมอยากจะทำสวนเกษตรหรือว่าทำโคกหนองนานะครับซึ่งตรงนี้เราก็มีบริการในส่วนของบริการหลังการขายนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมซื้อแล้วนะครับอยากจะปรึกษาหารือนะครับหาคนงานปลูกป่านะครับกับพื้นที่โซนนี้ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินสวยไม่ไกลตัวเมืองนะฮะก็สามารถที่จะนัดดูที่ดินได้ในทุกๆวันนะครับท่านผู้ชมก็มีข้อสงสัยอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับมาไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาทำความรู้จักกันไว้นะครับหรือว่ามาดูในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับบริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ยวิ่งตรงออกไปก็จะไปในส่วนของวัดสังกัดรัตนคีรีหรือว่าเขาสแกกังนั่นเองเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะ ปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา
สำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินนั้นนะครับบริเวณทางด้านท้ายเนี่ยติดในส่วนของคลองพะแวงนะครับซึ่งมีความยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับถ้าเราดูจากภาพมุมสูงเนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของเส้นสีฟ้านะครับเป็นสัญลักษณ์ในในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะ ในส่วนของทางสาธารณะนะครับที่จะเข้ามายังบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางหินคุกนะครับรถเก๋งรถกระบะสามารถเข้ามาได้นะครับซึ่งผมก็ลงมาจากถนนลาดยางถนนคอนกรีตนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ สามถึงสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยก็มีในส่วนของเสาไฟฟ้านะครับที่เข้ามายังในเขตของแปลงที่ดินนะฮะในตอนในส่วนของคลองน้ำตรงนี้นะครับที่ผมมีข้อมูลมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของคลองพะแวงที่ไหลผ่านยังบริเวณทางด้านท้ายเนี่ยก็แทบจะตลอดทั้งปีนะครับก็เป็นอะไรที่ ท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับอยากจะได้ที่ดินไม่ไกลในส่วนของตัวเมืองนะครับแล้วก็ติดในส่วนของคลองน้ำต้องบอกว่าติดกันแบบสะใจเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเป็นอะไรที่ยาวมากๆนะครับกับพื้นที่เนื้อที่แค่สี่ไร่นะครับขายเหมาขายยกแปลงในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่เลียงนะครับในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอีกสักนิดนึงนะครับว่าทางสาธารณะของเรานะครับจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือซึ่งเป็นทางนะครับเป็นหินคุกนะฮะซึ่งอาจจะในวันข้างหน้านะครับอาจจะมีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาเป็นถนนคอนกรีตก็สามารถเป็นได้นะครับเพราะว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่นะครับบ้านหนองแกนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ห่างจากในส่วนของตัวเมืองของเรานะครับแล้วก็มีในส่วนของเสาไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้ก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับที่เขามาทำเกษตรอยู่บริเวณทางด้านใน ทางด้านหน้าติดทางสาธารณะมีความยาวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับพื้นที่สี่ไร่ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรต้องบอกว่าเป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับแล้วก็ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรแล้วก็บริเวณทางด้านท้ายเนี่ยจุดสังเกตของเขาเลยเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นคูคลองนะครับแล้วก็ไหลผ่านบริเวณทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรก็จะมีลักษณะโค้งไปโค้งมาตามภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นจากภาพมุมสูง สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรที่ดินเนี่ยไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมห่างจากแหล่งชุมชนหรือว่าวัดตลาดร้านค้านะครับออกไปเนี่ยโดยประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้น ถนนลาดยางเส้นอุทัยธานีทับทันสามสองสองหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะสามารถมาที่ดินแปลงนี้ได้นะครับโดยประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้น เราจะสังเกตได้ว่าที่ดินณปัจจุบันเนี่ยเป็นนาเขียวสวยแล้วไม่ได้ต่ำจากถนนนะฮะไม่ได้ต่ำจากถนนนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมดูจากภาพมุมสูงมานี่ก็จะเกิดความเข้าใจนะครับในบริเวณของแปลงที่ดิน พื้นที่โซนนี้นะครับห่างจากวิทยาลัยเกษตรนะครับรวมไปถึงกรมทางหลวงมีอบตนะครับอยู่ที่สามกิโล ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนทางสาธารณะนะฮะ มันยาวมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ถ้าเรากลับไปในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวในตอนนี้นะครับก็ตรอกลงยานะครับตอนนี้ซึ่งมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะเข้ามาในจังหวัดของเราเป็นจำนวนมากนะครับโดยประมาณเจ็ดกิโล เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะ ไปดูในส่วนของทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับที่เป็นในส่วนของคลองพะแวงหรือว่าคลองน้ำสาธารณะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ จากบนทางสาธารณะนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามายืนอยู่ใน แปลงที่ดินนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เป็นผืนนาทั้งแปลงนะฮะแล้วก็ทำให้ผมได้เห็นถึงขอบเขตที่ชัดเจนนะครับสำหรับแปลงที่ดินเนี่ยเรากำลังจะเดินนะครับไปทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งเป็นในส่วนของคลองน้ำสาธารณะอย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมได้เห็นจากภาพมุมสูง จังหวัดอุทัยธานีนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของแหล่งน้ำก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ผลไม้รากไม้เนี่ยนะครับที่อำเภอลานสักเนี่ยเขาก็ นิยมปลูกทั้งทุเรียนนะครับรวมไปถึงส่วนผสมมะม่วงนะฮะอันนี้ผมกำลังเดินนะครับอยู่บนขอบคันที่ทางด้านทิศใต้นะครับที่เป็นคูคลองนะครับซึ่งต้องบอกว่าคลองตรงนี้มีรัศมีหรือว่าความกว้างนะครับจากที่ตาผมได้สังเกตตอนนี้โดยประมาณยี่สิบเมตรเป็นลำคลองซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยก็มีน้ำไหลผ่านบริเวณทางด้านท้ายนะฮะ เนี่ยนะครับ น้ำนะครับถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับกับพื้นที่โซนนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับกับในส่วนของเขื่อนวังร่มเกล้านะครับที่เขาก็จะปล่อยน้ำนะครับชักน้ำชักล่องกันมานะครับตามตามกันมาแต่ในตรงเนี้ยมันขึ้นในส่วนของคลองพะแวง นะฮะ ในส่วนของการทำนานะครับผมได้ข้อมูลมาว่าสามารถทำนาได้สองครั้งนะครับการทำนาได้ถึงสองครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าที่ดินนี้นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนานะครับใครที่อยากจะทำเกษตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนานะครับหรือว่าจะทำเป็น สวนผลไม้นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็สามารถมองว่าสามารถที่จะทำได้ เนี่ยนะฮะ อันที่จริงนะครับ หลังจากที่ผมได้เดินนะฮะก็จะทำให้เห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้อันที่จริงอ่ะเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับแต่อัตราส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นจากภาพมุมสูงอาจจะติว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับแล้วก็อาจจะดูว่ามันดูแคบนะฮะแต่ตรงที่ผมยืนนะครับผมก็ต้องบอกว่าด้วยจากสายตาแล้วเนี่ยกับพื้นที่สี่ไร่เนี่ยท่านผู้ชม เพียงพอนะครับกับการที่เราจะปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรหรือว่าจะปลูกป่าอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้พื้นที่โซนนี้สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นในส่วนของต้นไม้นะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณแปลงที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นประดู่ ต้นสะเดานะครับก็จะมีให้เห็นอยู่ประปรายนะครับกับพื้นที่โซนนี้ก็สามารถที่จะแสดงได้ว่าเราอยากสามารถที่จะทำนะฮะ ทำอะไรก็ได้นะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้ก็ดีนะครับก็มีต้นมะขามมีต้นนั้นต้นนี้นะฮะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองแล้วก็ราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้นะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือว่าต้องการในส่วนของภาพมุมสูง หรือว่าแนวขอบเขตแปลงที่ดินที่ชัดเจนเราก็สามารถที่จะส่งให้ท่านผู้ชมในดูในช่วงของช่องทางไลน์ก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบริเวณทางด้านท้าย เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ